ร้านอาหารบนแพที่เรากินมาค่ะเราก็จะเดินไปเกาะปันหยี สะพานก็ผุพังหน่อยระวัง เกาะปันหยีนะคะ เกาะที่มีสนามฟุตบอล ลอยน้ำแห่งเดียวในโลก นี่ อันนี้คือสนามฟุตบอลลอยน้ำ อากาศดี ฝนหยุดแล้ว ฮะ เดินลูกเดิน
ซื้อฝากเพื่อนได้นะครับ แมกเนตที่ติดตู้เย็นอะไรก็มีนะครับ
อ๋อไม่เอาครับ ไปลูกเดินครับ
ซื้อได้เลยครับ
ฟิตเนส
อ๋อ มีฟิตเนสด้วย โอ้ มีน้องๆมาขายของที่ระลึกกันเต็มเลย บอกเลยลูก ผมกำลังจะลงไปที่เนี่ย เตอร์บอกเลยลูกอ่ะ
กำลังจะลงมาที่สนามฟุตบอล
สนามฟุตบอล
ผมก็เลยรีบขาย
อ๋อมีคนหลายคนขาย โอ้ตายแล้วเด็กน้อยก็มาขายด้วย
อุ้ย
ระวังนะ
ลื่นลื่นลื่นคอปเตอร์ลื่นนะลูก
ลื่นมากเลยนี่เขาล้มกัน2-3 คน
เขาล้มกัน2-3 คน นี่อยู่บนสนามนะคะ ลื่นเหมือนกัน
ระวังนะแม่นะ
ครับ
ระวังนะครับพี่ ลื่นมากเลยเขาลื่นกันหลายคน
อ่ะ ตอนนี้หนูยืนอยู่ที่
สนามฟุตบอล แห่งเดียวในโลก
ที่
ลอยน้ำ
ลอยน้ำอยู่รู้สึกยังไงบ้าง
ก็ สนามฟุตบอล
ไม่เดินไปดีๆเดินไปดีๆอ่ะเดินไปดีๆ
แต่มันเล็กกว่า
นี่ก็จะมีน้องๆมาขายของที่ระลึก
คืออันนี้ก็คือขายเป็นแพ็คเลยใช่ไหม พี่จะไปทำอะไรอะลูก
คืออะไรคืออะไร
แรงจัง
แมกเนตอ๋อแมกเนต เต็มเลย
มันเยอะไปอ่ะ
อืม
ทำเองเหรอคะน้องหรือว่ายังไง
ไม่ได้รับมาครับเขาทำมาจาก
แท้เลยหายากแล้วครับไม่มีอีกแล้ว
หอยเบี้ย
หอยเบี้ยที่เขาทำเป็นสร้อยคอกำไลข้อมือ
ค่ะ
เป็นจี้แก้ ดวงตกอะไรพวกนี้ครับของฝากครับเชิญนะครับพิเศษนะครับ ของไปรับประกันเลยนะ
ไอ้ลูกก็
ค่ะ มุกจะเยอะ บนนี้ร้านขายมุกจะเยอะนะคะ
แมว
อ้าวแมวตัวเบ้อเริ่มเลย
น่ารัก
น่ารัก ขนยาว กะลา
นี่วายหน้านั้นเออวาย ได้เลยค่ะ
เอาไหมลูก
สั้นมียาวค่ะ
เอาไหม
เลยค่ะ
อยากได้กางเกงช้างอันไหนลูก ตัวไหน เอาลายนี้เลยเหรอ สีนี้เหรอ
มีหลายสีอยู่นะคะ
ตัวเท่าไหร่อะคะ200